โรงเรียนบ้านหนองหว้า ตั้งอยู่ที่บ้านโนนแดง หมู่สี่ ตำบลคูขาด อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่ สาม งาน หกสิบเอ็ด ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีครูใหญ่คนแรกชื่อ นายอินบุรณปีชา วิสัยทัศน์โรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองหว้า ได้มีการจัดบริหารการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรของสถานศึกษา มีคุณภาพสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีองค์ความรู้ตามภูมิปัญญาท้องถิ่น และเอกลักษณ์ของโรงเรียน ก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยยึดตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองหว้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน สู่คนดี คนเก่ง และคนมีความสุข ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ สีประจำโรงเรียน สีฟ้า เหลือง สีฟ้าหมายถึง ความมั่นคง มั่งมี สว่างไสว และเป็นมิตร สีเหลืองหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ร่มเย็น แสดงถึงความมีชีวิตชีวา ดังคำขวัญประจำโรงเรียนว่า ภาคเพียร เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำชุมชน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบหก คน ปัจจุบันมีนายจรัญ ดงอุเทน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางหทัยรัตน์ เปียสุวรรณ ครูชำนาญการพิเศษ นายวิชัยพิมพ์ดี ครูชำนาญการพิเศษ นางวรนันท์เกตคำทิวัฒน์ ครูชำนาญการพิเศษ นางสายพินบรรจงรอด ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวสิริกัญญาพวงสมบัติ ครู นางสาวกนิกาทองสลับ ครู นายพรชัยโชสูงเนิน ครู นางสาวปริยพรศรีเกต ครู นายณัฐพงษ์บุญที ครู นางสาวนิสาชนท้องที่พิมาย ครู นายสุพนัยสายสุด ครู นางสาวดลฤดีพรหมเสน ครู นางสาวชมอุสาใจแสน พนักงานราชการ นางสุกัญญาอนุเคราะห์ เจ้าหน้าที่ธุรการ นายสนิทอ่อนคำ นักการโรงเรียนบ้านหนองหว้า เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ประกอบด้วย ระดับก่อนประถมศึกษา จำนวน ยี่สิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา จำนวน แปดสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนโรงเรียนบ้านหนองหว้าส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ หรือที่เรียกว่า Active Learning เพื่อสร้างสรรค์สมรรถภาพของผู้เรียนให้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งสร้างความรู้ควบคู่คุณธรรม ส่งผลให้นักเรียนเกิดความสุขเพื่อความวัฒนาของสังคมและประเทศชาติสืบต่อไป
ร่วมเป็นมิตรสร้างความสมานฉันท์